สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาไปซักผ้านะคะ ร้านซักผ้าหรือร้าน laundry เนี่ยมีอยู่มากมายในประเทศอเมริกาค่ะป้าเจี๊ยบเคยถามป้าเจนะคะว่าทำไมคนอเมริกันเนี่ยนิยมมาซักผ้าที่ร้าน laundry กันทำไมเขาไม่ซื้อเครื่องซักผ้ากันไว้ที่บ้านป้าเจก็อธิบายให้ฟังว่าบางคนเนี่ยเขาพักอพาร์ตเมนต์ค่ะทำให้สถานที่เนี่ยมันคับแคบ เขาเลยไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอบผ้าได้นะคะ เขาก็เลยมาใช้บริการที่ร้าน laundry กันค่ะ อัตราค่าบริการของเครื่องซักผ้าก็จะขึ้นอยู่กับขนาดใหญ่เล็กของเครื่องซักผ้านะคะ บางเครื่องก็อยู่ที่ สามเหรียญห้าสิบเซนต์ สี่เหรียญห้าสิบเซนต์นะคะ ส่วนเครื่องที่ป้าเจี๊ยบมาใช้นี่นะคะ อัตราค่าบริการอยู่ที่ ห้าเหรียญห้าสิบเซนต์ค่ะ เป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเราซักผ้ารวมกันครั้งเดียวเลยค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ วิธีการใช้เครื่องซักผ้าก็คือการหยอดด้วยเหรียญค่ะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการรูดการ์ดค่ะ เสื้อผ้าที่ซักแล้วเราก็จะนำไปเข้าเครื่องอบต่อค่ะ อัตราค่าบริการสำหรับเครื่องอบผ้าเนี่ยจะมีราคาถูกกว่าเครื่องซักผ้านะคะ ที่อเมริกาเนี่ยไม่นิยมตากผ้านะคะ เขาจะนิยมนำผ้าเนี่ยไปเข้าเครื่องอบค่ะ ข้อดีของการอบผ้าก็คือผ้าของเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปด้วยในตัวนะคะ มีเรื่องตลกอยู่เรื่องนึงนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบเนี่ยจะเล่าให้ฟังก็คือป้าเจี๊ยบเนี่ยซื้อเสื้อใหม่มานะคะ และป้าเจี๊ยบก็ขยี้เสื้อใหม่ด้วยมือ แล้วก็นำไปตากหลังบ้านเนี่ย ตอนนั้นป้าเจี๊ยบไปที่บ้านของพี่สะใภ้ของเจนะคะ พี่สะใภ้เนี่ยเขาก็จะเดินไปหลังบ้านอยู่เรื่อยเลยนะคะ เพื่อไปดูเสื้อของป้าเจี๊ยบที่ตากไว้ว่ามันแห้งหรือยัง แล้วเขาก็จะเดินมาบอกว่าเออเสื้อเธอแห้งแล้วมั้งให้เธอไปเก็บเสื้อเธอได้แล้วป้าเจี๊ยบก็ยังไม่ไปเก็บ เพราะว่ามันยังไม่แห้งนะคะ เขาก็จะเดินมาบอกอยู่นั่นแหละว่าให้เธอไปเก็บเสื้อของเธอ เพราะว่ากลัวว่าเสื้อของเราเนี่ยจะปลิวไปตกที่บ้านของเพื่อนบ้านป้าเจี๊ยบก็มีความรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างซีเรียสมากเลยค่ะ ในการที่เราเนี่ยไปตากเสื้อผ้าไว้ในบ้าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกับประเทศไทยของเรานะคะ เพราะเมืองไทยเราเนี่ยเราตากผ้าด้วยแสงแดดกันสบายๆ ไม่ต้องไปเสียเงินอบผ้าเลยนะคะ แต่คนอเมริกันเนี่ยเขาไม่ทำค่ะ เขายอมเสียเงินที่จะอบผ้าให้แห้งด้วยเครื่องมากกว่านะคะ เรากลับเข้ามาที่ฐานทัพเรือคอร์ปัสคริสตี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อมาที่จุดจอดรถ อาร์ วี ค่ะ วันนี้เราก็มาสำรวจดูว่าเราจะจอดรถ อาร์ วี ของเราตรงไหนดีนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จอดรถ อาร์ วี สำหรับครอบครัวทหารเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราซื้อรถ อาร์ วี แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปจอดที่ไหนก็ได้นะคะ เราจะต้องจอดเฉพาะที่จุดจอดเท่านั้นค่ะ เราเรียกว่า อาร์ วี Park ค่ะ Location ของ RV Park ที่เนี่ยโคตรถูกใจป้าเจี๊ยบเลยค่ะป้าเจี๊ยบคิดว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนกับได้มาพักผ่อนตากอากาศรีสอร์ทชายทะเลเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีกิจกรรมสนุกๆที่ทำให้ป้าเจี๊ยบเนี่ยได้สนุกกับที่นี่อีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารกลางวันที่ร้าน Buffalo Wing ค่ะ ชื่อร้าน Buffalo Wing นะคะ แต่ขายไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ มีซอสให้เลือกหลายชนิดค่ะ ที่ป้าเจี๊ยบชอบมากที่สุดก็คือ Spicy Sauce ค่ะ จะมีรสเผ็ดแล้วก็อมเปรี้ยวเล็กน้อยอร่อยมากเลยนะคะ เราจะซื้อกลับไปทานที่บ้านค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในร้านเนี่ยจะสามารถนั่งทานได้แล้วก็ตามนะคะ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆออกไปเดินเล่นแล้วก็สำรวจบางส่วนของเมืองคอร์ปัสคริสตี้นะคะ เวลาตอนนี้คือหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ แต่ทุกหนทุกแห่งยังสว่างไสวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้รับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย